ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางชุดสายด่วนลาวพัฒนาของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชุดสายด่วนวันนี้นะคะ อาจารย์ให้เป็นชุดสองตัวเม็ดเดียวค่ะ เก้าหก แล้วก็เป็นชุดสามตัวนะคะ ศูนย์เก้าหก ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นฉบับเต็มนะคะ ฉบับเต็มลาวพัฒนาวันนี้อาจารย์ให้เป็นฟันที่เก้าเด่นที่เก้าค่ะ ฟันตัวเดียวนะคะ ฟันที่เก้าค่ะ ชุดตัวเจาะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด ฟันเม็ดเดียววันนี้ เก้าแปด ค่ะ แล้วก็เป็นชุดสามตัวนะคะ ศูนย์เก้าแปด ตัดเล่นตามชอบได้เลยค่ะ ทั้งหมดก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ